ร้อยสามเก้าประมาณนี้นะ เราไม่คิว หอมจะเอานี่มันอันน้อยมันก็บ่เต็มใจ
อืม
กดมาเสียแล้ว
โมงกำลังอืมกำลังสี่โมง
บ้านนั่นไหน
จะเช้าแล้ว
อ๋อนี่ก่อน
นี่นี่ร้อยเก้าบาทเหรอ
อ๋อนี่ก่อน
ฮะ
บ้านแอนนั่นนะ
สี่โมงจะเช้าแล้ว
มีขายแปดสิบห้า
มันระบบ
ไหน
แปดสิบห้าเก้าสิบสี่คนใหญ่ยี่ไป
ไหน นี่นี่เหรอ
ฮะ
น้ำยาน้ำนี่
ร้อยสามสาม
ไอ้เนี่ยห้าโมงตรง
ตัวไปลอยเปิ้ลเนอะนั่นน่ะ
ไอ้เนี่ยห้าโมงตรง
น้ำก็ของไม่ดีรอดนะเดี๋ยวกินในอย่างบ้านไหน
บ้านไหน
อืม
บ้านแอน
กระบี่ตัวถ้าแม่ตัวยังไม่ใจเย็นแต่ใจเย็นวะ
อ๋อบ้านไม่เอานั่นน่ะบ้านหน้าดีเจ้าบ้านอยู่
เออ
แม่ตัวยังไม่ใจเย็นแต่ใจเย็นวะ
บ้านเนี่ย
เออนี่แหละที่หน้าบ้านเก็บ แปดสิบปลายละ
แปดสิบห้าครับอ่า
อืม
อันหนึ่งแปดสิบห้า
ผมพูดเลย
เก้า
โทรหามึงกะ
เดียวกันเนี่ย
โทรหากะ
อันนี้เป็นเอา
อันนี้มีกี่วันบ้าง
เพราะว่ามันเสี่ยงแล้ว
พูดถึงในกระมาปุ๊บเนาะ
ตัวของข้าดิค่ะ ก็เออตัวเดี๋ยวนี้เราไปว่าแล้วได้ข้ามา
มันกำลังถ่ายวิดีโอ
อันนี้มันเป็นของเนี่ย
อืม ไม่ยัง
ที่แบบหน้าอ๋อ
ใครใจเย็น
แม่นะ หอมแบบ
ไม่ยัง
หอมก็หูมาร้อนก่อน ถ้ามันหอม
เย็นอย่างว่า
มันเคยเล่าก็หอมอยู่
เย็นอย่าง
หน้าเนี่ยหน้าหนีนะคะ
บ้านผีนี่
ถ่ายวิดีโอมันอยู่นี่
ว้านี่เป็นหยัง
พอมันใหญ่ๆพอมันใหญ่ๆแต่ปากมันเตยลงเตยลงนะ
แป้งมันหอม ไฟแล้วมันหอมแป้งเนาะ แต่ประเดี๋ยวนี้ผมไม่กินไหนมันที่เลย อันนี้ได้หอมอยู่มาดูนี่นะ
อุ้ย เจ็ดหายเจ็ดแล้ว หามาเล่นก็ได้บะ หายเจ็ดแล้วหามาเล่นก็ได้บะ หายเจ็ดแล้ว
น้ำมะขามซาต้มโลก
หามาเล่นก็ได้บะ ขี่มาปากเตยลงเตยลงบะ อุ้ยไอ้สิ ไอ้สิ ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่ยังให้เจ้ะ โอ้
เฮ้ย
ชอบ
อยากเขาเหรอ
นี่เปิดเล่นแหละ เออได้เหนียวแหน่เพิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย เออมันไข่หัวน่ะ
โอ้ยอยากไปเที่ยวอยู่เที่ยวอย่ามารู้
โอ้วันนั้นลดแล้วเดี๋ยวไปราคาเจ็ดร้อยกว่าบาท
อันนี้
สงามเหรอโค้งยังไงนั่นนั่นมันเล่น
เบ็ดกันเลยสามขีด มั่มปากมั่มปากมั่มปากก่อนมั่มปากก่อน
วันนั้นไปเติมตัง
มั่มปากก่อน
เติม
มั่มปากก่อน
เติมสองร้อย เขากับผมมีตั้งย่อยนะย่อยกับมีแค่ร้อยเราเติมไปละเอาแบ่งปันนะ
พอมาเล่นพอมาเล่น
แหละยืม
ดูมาเล่นดูมาเล่น
ปีนะหัวตังอยู่ที่เขาหรอ
นอนเล่นกันได้บะ นอนเล่นกันได้บะ
มันแต่หาย
เรากำ
เออเราก็เรียกมันลูกบอกลูก เออเนี่ยแกเติมไปแล้วนะมีเขียน แล้วก็อันเนี้ยมันบองหัวมันว่าเอาไว้มันโลกโลกของนี้
อืม
แต่อะไรก็ลืมไม่ได้โอนเข้า โลกจะได้ตรงนี้
ต่อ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 
ถ้ามาต่อว่านี่
โอ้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 อยู่ในแข่งโอ้โอ้อยู่ในแข่งออกมาได้
อันข้อความกับโลก
ครับผม
เดี๋ยวอันต่างๆเพิ่มนะได้ของเอามาไหน
อยู่บ้านที่เรียนที่นี่
นี่ก็ไม่รู้อ่ะ นี่ นี่โปรโมแล้วก็ได้ ในถุงนี่มีกันหน้าเนี้ยมันกันหน้า
มาเป็น
ไม่ไหวได้จำต้องเออจำเต้านะ กำหัวมือแหม พี่นี่ เดี๋ยวผมจะอันดึงข้อมูลเนอะเงินมีตั้งแต่ห้านาที
ของเขาสองปลาย
แต่ได้นึกจะได้แบบไปเติมเนาะ เนี้ยรู้ไหม เนี้ยก็นี่
หัวสอง
พอดีเนี้ยมัน
สอง
เออดึงตังค์ที่เน็ตที่ว่า แต่ไม่ได้เติม แต่ไม่ได้เติม
ได้กะหันหน้ามาให้กะ